ต้องบอกว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีสำหรับ พัชรพร จันทรประดิษฐ์ หรือ น้ำมิสแกรนด์ เป็นนางงามชาวไทยผู้ชนะการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ เข้าร่วมประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ ในฐานะตัวแทนจากจังหวัดระนอง ซึ่งเป็นผู้ชนะการประกวดมิสแกรนด์ไทยแลนด์คนที่ แปด นับตั้งแต่ที่มีจัดการประกวดขึ้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ต้องบอกว่าล่าสุด น้ำมิสแกรนด์นั้นก็ได้ประกาศข่าวดีเช้าวันนี้ หลังแฟนหนุ่มชาวต่างชาติได้ขอแต่งงานแล้ว โดยงานนี้ น้ำมิสแกรนด์ได้โพสต์ภาพขณะชูแหวนที่สวมนิ้วนาง พน้อมระบุข้อความว่า Said yes แต่งก็แต่งค่ะให้มันจบจบ ขณะที่แฟนชาวต่างชาติของเธอก็ได้โพสต์ระบุข้อความว่า She said yes ท่ามกลางชาวเน็ตและเหล่าพี่น้องวงการนางงามที่เข้ามาแสดงความยินดีอย่างมากมาย